โอ้ย ทำไมพัดลมมันถึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ไอ้เหี้ย ว้าว ไม่เล่น Y8 มานานละ มีอะไรให้เล่นบ้างวะ ช่างมันไปทัวร์บ้านดีกว่า ห้องเกม ห้องพี่ ห้องนอนผม ห้องแม่ ห้องป้า แล้วก็ห้องน้ำ ว้าว โอ้ shit เอ้ย โอเค ทีวีหายเสียงนะ ปิดเฉยๆนะ ไปหน้าบ้านดีกว่า เปิดทีวีไปแล้วไปหน้าบ้านดีกว่า ฟุบ เอ๊ะ โอ้ซูมไปหาหมาเนี่ยมันภาพหลายพิกเซลเลย ไม่สิรองเท้าอยู่นู้น ต้นไม้นี่มันอะไรกัน เฮ้ยน้องหมา ไม่ใช่ แล้วก็กลับไปหลังบ้าน ว้าว โอ้ลืมไปนี่ห้องแม่ ชิต เสาตั้งอยู่กลางบ้านเดียว ห้องนอนผมที่เคยเป็นห้องนอนที่แม่นอน ก็เลยมีไอ้นี่ตั้งไว้ในห้อง จะเอาคอมมาเล่นในนี้จังเลยอะ ถ้ามีคอมมาเล่นในห้องนี้น่าจะสบาย แค่อยู่ในห้องก็เย็นแหละ ยังก็เปิดลืม โอเครู้แล้วว่าทำไมเย็นเปิด พัดลมไว้ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วมั้ง แล้วนี่ก็ห้องน้ำที่สร้างใหม่ แล้วก็สร้างมานานแล้วด้วย บ้าน รูปร่างแบบนี้คือปกติ ของเรานี้รูปร่างแบบนี้ปกติ ปกติมากๆและนี่ก็ห้องใส่ผ้า ห้องเสื้อผ้า มีเสื้อเต็มเลย โอเค อันนั้นก็ โต๊ะคอมเก่า โอเคทัวร์บ้านแค่นี้